เรียบร้อยสองคำยิ่งกว่ายานหยางซะอีกตอนนี้เขาก็คงรู้สึกถึงความจริงใจของข้าได้แล้วนะ ตัวอักษรดาบนี้มันก็เหมือนกับอันก่อนเลยไม่ใช่หรือการจะเขียนตัวอักษรด้วยเจตจำนงแห่งเต๋านั้นผู้เขียนจะต้องเข้าไปอยู่ในห้วงแห่งจิตถ้าหากเขียนตัวอักษรด้วยการใช้เพียงเจตจำนงแห่งเต๋าดื้อๆนั้นทุกอย่างมันก็ไร้ความหมายจริงไหมเนหลี่เจ้าช่างร้ายกาจนักนะขออภัยที่ทำให้ท่านทั้งสามต้องรอ ข้ารู้สึกได้ถึงร่องรอยของเจตจำนงแห่งเต๋าได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นมันไม่เห็นจะพิเศษอะไรตรงไหนเลยนี่ข้าอยู่ในระดับดาราสวรรค์แม้แต่ข้าก็ยังไม่อาจเข้าใจเจตจำนงแห่งเต๋านี้ได้งั้นหรือ กลับกันเถอะ ไอ้พวกสารเลวเจ้าเล่ห์ข้าให้ของปลอมพวกมันไปพวกเขาก็คงจะไม่มารบกวนข้าสักพักนั่นแหละเหตุใดเสี่ยวอยู่ถึงไม่กลับมาสักทีนะหรือว่าเขาจะไม่ต้องการไปเดทกับบรรดาสาวสวยของเขางั้นหรือโหจริงงั้นหรือนี่เจ้าบอกรายละเอียดข้าหน่อยได้ไหม ดูเหมือนว่าเสี่ยวอยู่จะมาแล้วนะที่เขาเดินไปเจอพวกหลงอยู่หรือไงกันบางทีเจ้าอาจจะถูกนะนิงเอ๋อ ท่านอาจารย์ มีเหตุอันใดกันที่ทำให้อาจารย์ของข้ามายืนอยู่ตรงหน้าประตูนี้ได้ท่านมีอะไรให้ข้าช่วยงั้นหรือ ข้าต้องขอโทษเจ้านะที่ต้องรบกวนเจ้าภายนอกชั้นเรียนแต่ข้าได้รับหน้าที่จากท่านลอร์ดให้มาขอตัวอักษรจากเจ้า ลอร์ดงั้นหรือท่านอาจารย์มีศิษย์อยู่ทั่วนิกายผู้ที่ทำให้ท่านทำงานยิบย่อยแบบนี้ได้จะต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนหากเจ้าเต็มใจที่จะมอบอักษรนั้นข้าสามารถให้หินวิญญาณหนึ่งแสนห้าหมื่นหินวิญญาณเป็นการแลกเปลี่ยนได้ ท่านอาจารย์ก็พูดจริงจังเกินไปผู้เป็นอาจารย์โลกขอบางสิ่งจากนักเรียนข้าจะขอเงินเป็นการตอบแทนได้เยี่ยงไรกันข้าจะเขียนตัวอักษรให้อาจารย์หลายๆคำเลยแต่ข้าสงสัยนักใครที่ต้องการมันงั้นหรือ ลอร์ดท่านนี้ได้เก็บซ่อนตัวตนของเขามาโดยตลอดหากข้าพูดเรื่องของเขาให้ฟังเจ้าคงจะไม่รู้จักหรอกว่าเขาคือใครในโลกภายนอกเขาเป็นที่รู้จักในนามผู้อาวุโสเมฆเมคา อ่าข้ารู้จักเขา ผู้อาวุโสเมฆเมคาเป็นหนึ่งในห้าเสาหลักของนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์ผู้อาวุโสเมฆเมคาคนนี้นั้นเป็นเพียงคนเดียวในห้าเสาหลักที่ไม่ได้แข่งขันเพื่อแย่งชิงอำนาจใดๆแต่ท่านอุทิศตนเพื่อนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์ตลอดชั่วอายุขัยของท่านแต่ว่าเมื่อตอนที่พรรคขนนกศักดิ์สิทธิ์ได้แตกออกเป็นเสี่ยงๆในชาติที่แล้วของข้าผู้อาวุโสเมฆเมคาไม่อาจหยุดยั้งมันไว้ได้ยิ่งไปกว่านั้นท่านก็ได้แก่ชราและระดับการบ่มเพาะของท่านก็เริ่มลดน้อยถอยลงหากท่านลอร์ดชอบคำของข้าข้าก็จะทำให้เต็มที่เพื่อให้ท่านอาจารย์ได้สิ่งที่คู่ควรไปแสดงต่อหน้าเขาไหนๆข้าก็ไม่ได้ใช้เวลามากในการเขียนนี้ข้าจะมอบคำที่ข้าเขียนให้กับท่านโดยเร็ว ข้าต้องขอบใจเจ้ามากข้าจะต้องนำมันไปให้ท่านผู้อาวุโสเมฆเมคาเพื่อให้ท่านรับรู้ในความหมายในคำของเจ้าข้าจะไม่นำคำของเจ้าไปฟรีๆหรอกนะโดยการปกป้องจากท่านอาวุโสเมฆเมคาในนิกายขนนกศักดิ์สิทธิ์นี้เจ้าไม่ต้องกังวลว่าจะมีตระกูลไหนที่จะมากดดันเจ้าอีกโห ข้าต้องขอบคุณท่านหลอดเป็นอย่างมาก โปรดรอสักครู่ ข้าขอตัวไปเขียนอักษรก่อน ผู้อาวุโสเมฆเมคางั้นหรือ ใช่แล้ว หากได้เข้ามาหนุนหลังข้า ปัญหาที่ข้าพบเจอก็คงจะลดลงไปไม่น้อย มันไม่ใช่เพียงแค่ตำแหน่งของเขาหรือพลังของเขาเท่านั้น กลับกันสถานะของเขานั้นพิเศษอย่างมาก เขาไม่ได้เป็นคนของตระกูลใดๆ นี่มันคือเหตุผลว่าทำไมไม่มีตระกูลไหนที่กล้าต่อต้านเขา แบบนี้มันก็เหมือนกับสถานการณ์ของเจ้าเลยงั้นสิ ใช่แล้ว ในชาติที่แล้วของเขา ข้าได้ยินว่าพวกอาวุโสเมฆเมคาได้อยู่เบื้องหลังในการปกป้องเหล่าอัจฉริยะ ผู้ที่ไม่เข้าร่วมตระกูลใดๆ อาจารย์ของข้าก็ได้รับการปกป้องจากท่านเช่นกัน ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีใครกล้าที่จะแตะต้องนาง แต่มันช่างน่าเสียดายนัก หนึ่งร้อยปีต่อมา ท่านอาวุโสเมฆเมคาก็ได้แก่ชราลง และความขัดแย้งภายในของนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์ก็ได้รุนแรงยิ่งขึ้น ในตอนนั้นท่านอาจารย์ของข้าก็ได้เริ่มประสบกับปัญหา ข้าไม่อยากให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น ห้วงแห่งความเยือกเย็น โห ขอบใจเจ้ามากเนี่ยลี ท่านอาจารย์ก็พูดสุภาพเกินไป โปรดรักษาตัวด้วย แม้แต่ท่านอาจารย์นภาแดงก็ค้นพบมันงั้นหรือเหมือนว่าตัวข้าในตอนนี้จะมีชื่อเสียงในนิกายคนนกศักดิ์สิทธิ์ไม่น้อย หึ หลังจากท่านอาจารย์ไปนั้นก็ได้มีผู้คนมากมายเข้าหาเนี่ยหลี่เพราะต้องการตัวอักษรของเขา แน่นอนว่าเนี่ยหลี่ไม่ได้ปฏิเสธพวกเขาไป เขาได้เขียนตัวอักษรที่มีระดับแตกต่างกัน บางคำก็ถูกต้องตามเจตจำนงเต๋า ส่วนบางคำก็เป็นแค่เพียงตัวอักษรธรรมดา ข้าสัมผัสได้แล้ว แม้ว่ามันจะเป็นเพียงร่องรอยเล็กน้อย ของเจตจำนงแห่งเต๋า แต่ข้าก็สามารถสัมผัสมันได้ ดูเหมือนว่าข้าก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ายานหยางหรือเมิงเย่วู่ฉวงมากนัก ข้าไม่สามารถสัมผัสได้ก่อนหน้านี้นั้นคงเป็นเพียงเพราะว่าข้าไม่ได้เพ่งสมาธิมากพอ ฮึ ฮึเจตจำนงแห่งเต๋าความร้อนและความเย็นอย่างนั้นหรือ นี่มันหมดแค่นี้หรือ เจตจำนงแห่งเต๋าเพียงแค่นี้คงไม่ทำให้ยานหยางตกตะลึงหรอกจริงไหม มันจะต้องมีความลึกล้ำซ่อนอยู่ในคำว่าดาบเป็นแน่ ไม่ นอกจากร่องรอยของเจตจำนงแห่งเตานี้ข้าก็ไม่อาจสัมผัสอะไรได้อีกเลย นี่มัน มันเป็นไปไม่ได้ นี่ข้าด้อยกว่ายานหยางหรือมิงเย่วูฉวงถึงเพียงนี้เลยหรือ ฮะหรือว่า มันก็เหมือนกันนี่นะ ทั้งรูปร่างของตัวอักษรมันเหมือนกันอย่างแน่นอน กับสิ่งที่ข้าได้เห็นเมื่อก่อนหน้านี้ แถมเขาก็ได้เขียนตัวอักษรสามตัวอย่างจริงจังราวกับว่าเขาตั้งใจจะทำให้ข้าพึงพอใจ เป็นแค่ศิษย์ใหม่เขาคงไม่กล้าที่จะต่อต้านข้าหรอก นี่มันไม่เหมือนว่าสามคำนี้มันเป็นของปลอมเลยนี่มันเป็นไปได้ว่าข้าเองนี่แหละที่ไม่อาจสัมผัสมันได้ข้าจะต้องอดทนข้าจะต้องใช้เวลาอีกสักหน่อย ไอ้สารเลวเอ้ย นี่มันไม่มีเจตจำนงแห่งเตาในคำคำนี้นี่หว่า ไหนดูใหม่สิ โห ข้าไม่คาดคิดเลยว่าคำง่ายๆเพียงไม่กี่คำจะเต็มไปด้วยความเข้าใจของเต๋าแห่งฟ้าดิน แม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนที่ประดิษฐ์อักษรพวกนี้ขึ้นก็ตาม ว่าเพียงแค่นี้มันก็น่าประทับใจมากแล้ว ที่เขาสามารถเขียนตัวอักษรพวกนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งๆที่ยังเยาว์วัยยิ่งนัก แม้เป็นตัวข้าเองข้าก็ยังไม่มั่นใจเลย ว่าจะเขียนตัวอักษรได้สมบูรณ์แบบเพียงนี้หรือไม่ นอกจากนั้น หากเจ้าอยากที่จะเขียนตัวอักษรเช่นนี้ และอยากจะใส่โครงสร้างเจตจำนงแห่งเต๋าเข้าไปในตัวอักษร เจ้าก็จะต้องเข้าใจเจตจำนงแห่งเต๋าด้วยตัวเจ้าเอง พรสวรรค์ของเจ้าเด็กคนนี้ยังโดดเด่นยิ่งนัก ในอนาคตเขาจะต้องเติบโต กลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคต <laughs> มาจากโลกใบเล็กอย่างนั้นหรือ อัจฉริยะคนใหม่ช่างน่าสนใจจริงๆ โลกใบเล็กอย่างนั้นหรือช่างเป็นสถานที่ที่ให้กำเนิดอัจฉริยะเสียจริง ข้าเลยสงสัยนักว่าเนียลีจะสามารถเติบโตไปเป็นเหมือนคนผู้นั้นได้หรือไม่ เฮ้ย ในที่สุดแขกก็หมดไปเสียที เนียลีนี่มันคืออะไรงั้นหรือ สิ่งนี้มันถูกเรียกว่าภาพจิตรกรรมแม่น้ำและหุบเขาหมื่นลี้ นิงเอ๋อและพี่สาวยู่หยานได้โปรดปกป้องข้าด้วย ข้าอยากจะทำลายตาผนึกบนภาพจิตรกรรมนี้ ฮะ นี่มันตกมาอยู่ในมือของเนียลีจริงๆด้วย และเนียลีก็อยากจะถอดรหัสมันงั้นหรือ แม้แต่ผู้อาวุโสผู้ขายภาพนี้ก็ยังไม่อาจถอดรหัสมันได้เลยนะ โปรดหากมีใครบางคนเข้ามาถามหาข้า แค่บอกพวกเขาไปว่าข้าไม่ได้อยู่ที่นี่ ข้าเข้าใจแล้ว ข้าจะออกไปเฝ้าระวังที่ด้านนอกนะ ท่านพี่สาวยู่หยาน ท่านอยู่ข้างในได้ ได้เลย เรียบร้อย หืมออร่าของเขาหายไปแล้ว อืม ข้าไม่อาจสัมผัสอะไรในภาพวาดได้เลย นี่มันคือตาผนึกหมื่นวิญญาณป้องกัน ข้าจะต้องทำลายตาผนึกชั้นนอกก่อน เพื่อที่จะถอดรหัสการใช้งานที่แท้จริงของภาพจิตรกรรมนี้ เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนว่าจะมีเจตจำนงแห่งเต๋าซ่อนอยู่ข้างใน ลึกล้ำยิ่งกว่าตาผนึกป้องกันหมื่นวิญญาณซะอีก
ฝาก Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ